วิธีการมองนะครับคือให้ให้อยู่ในระดับตรงกลางของกระจกนะคะ ให้มองอยู่ตรงกลางระดับกระจกแล้วมองไปด้านหน้าเลยนะครับก็คือจากกระจกเนี่ยด้านล่างนะครับด้านล่างขึ้นมาจนถึงด้านบนเนี่ยนะครับให้ตาเรานะครับอยู่ตรงกลางกระจกนะครับอยู่ตรงกลางกระจกค่อนๆขึ้นมาข้างบนนิดนึง สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับมีเพื่อนๆนะครับหลังไมค์เข้ามาถามว่าพี่ตั้มหนูขับรถนะครับชอบกินเลน เวลาดึงรถกลับก็รถก็สะบัดตกใจคุณแม่ตกใจทุกทีชอบว่าหนูขับรถสะบัดนะคะพี่ตั้มมีวิธีแนะนำในการดึงรถกลับเข้ามาอยู่ในเลนยังไงมีวิธีการขับรถให้อยู่ในเลนยังไงพี่ตั้มช่วยบอกเทคนิคหนูหน่อยเดี๋ยวหนูรอชมทางคลิปนะคะอ่านะครับก็มีเพื่อนๆหลังไมค์เข้ามาถามนะครับผมก็เลยอ่ะโอเคผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวทำคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยดีกว่านะนะครับเพื่อนๆมือใหม่นะครับเป็นกันเยอะเลยนะครับขับรถแล้วไม่ค่อยตรงเลนนะครับขับรถกินเลนพอดึงรถกลับรถก็สะบัดรถก็เลี้ยวนะครับพอดึงเข้ามาปุ๊บอ้าวรถก็ไม่นิ่งนะครับรถก็เหวี่ยงนะครับทำให้ตกใจเวลาขับรถนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำเพื่อนๆนะครับลองไปดูครับว่าจะเป็นยังไงนะนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับอ่านะครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับเวลาขับรถนะครับแล้ว รถไม่ค่อยตรงเลนนะครับรถขับรถแล้ว รถ มันค่อยๆเฉออกด้านข้างนะครับวิธีการแก้สถานการณ์นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ดูตรงกลางเลนเป็นหลักครับนะครับดูตรงกลางเลนเป็นหลักนะครับว่าเราอยู่กลางเลนไหมนะครับ วิธีสังเกตก็คือว่าให้ตัวเราเนี่ยนะครับอยู่กลางเลนนะครับ บางทีเพื่อนๆมือใหม่เนี่ย อาจจะยังงง อาจจะยังสับสนว่าเอ้ เราขับรถคล่อมเลนแล้วเราจะดึงรถกลับมายังไงนะครับ สมมุตินะครับเราขับรถคล่อมเลนนะเราขับรถคล่อมเลนอย่างนี้นะครับ เราดึงมาครับเวลาดึงพวงมาลัยนะครับให้ดึงนะครับดึงฝั่งซ้ายนะครับดึง ให้ใช้มือนะครับกดไปด้านหน้าครับใช้มือกดไปด้านหน้าแล้วดึงลงมาเบาๆครับนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆหักมาปุ๊บเพื่อนๆอาจจะเอ๊ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะว่ากลัวรถมันสะบัดกลัวอะไรเงี้ยครับใช้มือกดครับมือกดดันพวงมาลัยไปด้านหน้าแล้วดึงลงมาเบาๆครับนะนะครับจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับคุมรถได้อยู่นะครับช่วยให้เพื่อนๆดึงรถกลับเข้ามาอยู่ในเลนได้อย่างปลอดภัยนะครับ ทริคสำหรับในการคุมรถนะครับให้อยู่ในเลนนะครับใช้สองมือนะครับใช้ส่วนนี้นะครับดันไปด้านหน้าครับดันพวงมาลัยนะครับนะครับถ้าอยากให้ รถนะครับเฉมาทางซ้ายนะครับ ถ้าทั่วไปอ่ะก็ดึงมาก็ดึงมาก็ดึงได้ครับดึงได้เพียงแต่ว่ามือใหม่เนี่ย มันยังไม่รู้น้ำหนักพวงมาลัยนะครับ เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะต้องดึงมากน้อยแค่ไหนบางทีเราขับไปแล้วเราตกใจนะครับตกใจรถคล่อมเลนนะครับแล้วก็ดึงสะบัดมาเงี้ยปุ๊บรถมันสะบัดใช่ไหมครับเราก็ค่อยครับใช้มือกดพวงมาลัยแล้วดึงครับค่อยๆดึงค่อยๆหมุนมาอย่างนี้ครับอ่ารถมันจะเฉมานะครับ วิธีการมองนะครับคือให้ ให้อยู่ในระดับตรงกลางของกระจกนะคะ ให้มองอยู่ตรงกลางระดับกระจกแล้วมองไปด้านหน้าเลยนะครับก็คือจากกระจกเนี่ยด้านล่างนะครับด้านล่างขึ้นมาจนถึงด้านบนเนี่ยนะครับให้ตาเรานะครับอยู่ตรงกลางกระจกนะครับอยู่ตรงกลางกระจกค่อนๆขึ้นมาข้างบนนิดนึงแล้วมองไปด้านหน้ามองไปไกลๆเลยครับมองไปไกลๆเลยนะ ให้ระดับสายตาเราอยู่ตรงกลางกระจกนะครับอยู่ตรงกลางกระจกนะนะครับแล้วมองไปด้านหน้า จับ ทางจับถนนด้านหน้านะครับแล้วมือจับพวงมาลัยหลวมๆนิดนึงนะครับ แล้วขับตรงไปครับมองไปด้านหน้าไกลๆเลยนะครับมองไปด้านหน้าไกลๆ ตรงโค้งด้านหน้านะครับมองไปตรงที่ต้นไม้ ตรงโค้งโผล่ไปจากต้นไม้นู่นเลยครับมองครับ แล้วก็ดูครับ เวลาเข้าโค้งนะครับหมุนพวงมาลัยนิดเดียวนะครับแล้วค้างครับประคองประคองครับประคองนะครับค้างพวงมาลัยประคองนะครับพอรถพ้นโค้งมาปุ๊บเนี่ยค่อยๆคืนครับนะครับเวลาเปลี่ยนเลนนะครับกลับเข้ามาอยู่เลนเดิมเราคล่อมเลนใช่ไหมเราเป็นมือใหม่บางทีขับรถไม่ตรงเลนนะครับเราจะดึงรถกลับมานะครับ เราอย่าหมุนกระชากนะครับดึงค่อยๆครับ ค่อยๆค่อยๆดึงนะครับวิธีที่จะทำให้ค่อยๆดึงได้ใช้มือกดตรงนี้ครับใช้ตรงสันมือนี้นะนะครับใช้ตรงส่วนนี้นะครับกดพวงมาลัยเข้าไปแล้วค่อยๆหมุนครับอ่านะครับจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ หมุนพวงมาลัยได้นิ่งขึ้นนะครับแล้วรถก็จะไม่สะบัดเวลาเราดึงรถกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับวิธีนี้ช่วยได้นะครับช่วยได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะครับผมสอนนักเรียนนะครับคุมรถไม่ค่อยอยู่ในเลนนักเรียนขับรถไม่ค่อยอยู่ในเลนเลยขับแล้วก็แบบกินเลนนะครับค่อยๆแบบ คือผมก็ไม่รู้ว่า ทักษะการขับรถเขาประมาณไหนนะครับพอมาเรียนกับผมเนี่ยนะครับผมก็ให้เขานะครับใช้วิธีนี้ครับนี่ก็คือว่าตานะครับมอง ให้ให้ระดับสายตาเราเนี่ยมองไปตรงกลางกระจกนะครับด้านบนด้านล่างให้ตามองไปอยู่ในระดับตรงกลางเลนนะครับ นะครับแล้วมองไปด้านหน้าครับมองไปด้านหน้าไกลๆนะครับแล้วทีนี้เวลาขับรถนะครับรถเนี่ยมือเขาก็จะแบบเหมือนเขาจะเฉนะครับเหมือนเขาจะเฉทีนี้ผมก็เลยบอกว่า เวลารถเฉเนี่ย ให้เรามองตรงกลางเลนนะครับให้เรามองตรงกลางเลนแล้วมองไปด้านหน้านะครับ แล้วก็คอยประคองพวงมาลัยอย่าอย่าจับพวงมาลัยแน่นเพราะถ้าจับพวงมาลัยแน่นเนี่ยมันรถมันจะ เฉเพราะว่าเราเกร็งกล้ามเนื้อบางทีเราเกร็งไม่เท่ากันนะครับบางทีเราจับแน่นๆเกร็งๆนะครับบางทีกล้ามเนื้อเนี่ยมันเกร็งไม่เท่ากันนะครับมันก็จะดึงนะครับ มือเราก็จะดึง ฝั่งไหนที่มันเกร็งมากกว่ามันก็จะดึงฝั่งนั้นนะครับ นะครับดังนั้นผมก็เลยบอกเขาว่าลองจับหลวมๆเบาๆนะลองจับหลวมๆเบาๆแล้วก็ relax relax สบายไม่ต้องตื่นเต้นนะครับมองไปด้านหน้าไกลๆนะครับแล้วเวลาเรามีความรู้สึกว่าเราขับรถไม่ตรงไม่ตรงเลนคล่อมเลน ให้เราเอามือดันพวงมาลัยนะครับดันไปด้านหน้าแล้วดึงไปฝั่งที่เรา เลี้ยวมาฝั่งที่เราตรงมานะครับเราอยากให้รถไปทางไหนหมุนไปทางนั้นครับค่อยๆหมุนอย่ากระชากค่อยๆหมุนครับอ่าเพื่อนๆเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเขาหลังจากที่ขับรถคร่อมเลนมาตลอดนะครับ เขาขับรถได้ดีขึ้นครับ ขับรถได้ดีขึ้นเลยนะครับรถตรงเลนขับรถตรงเลนได้ดีขึ้นนะครับการคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนเขาก็ทำได้ดีขึ้นนะครับผมก็เลยคิดว่าอ่า แบบนี้ถ้าผมนำมาสอนเพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับที่ยังขับรถแล้วไม่ค่อยตรงเลนนะครับเวลาขับรถเนี่ยรถมันก็ค่อยๆกินเลนค่อยๆกินเลนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนๆเกร็งนะครับเพื่อนๆเกร็งพอเกร็งแขนเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งมือเกร็งเกร็งนิ้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้รถเนี่ยนะครับเฉนะครับดังนั้น เพื่อนๆครับอย่าเกร็งครับชิลๆ relax สบายๆถ้าเพื่อนๆเกร็งนะลองเปิดเพลงที่เราชอบนะครับแล้วก็ relax ร้องเพลงตามไปนะครับแล้วก็มองนะครับนี่ครับพื้นที่ในการมองนะนะครับอันนี้คือด้านบนนะครับ อันนี้คือด้านบนนะอันนี้คือด้านล่างนะครับให้ตาเรามองอยู่ตรงกลางตรงกลางของกระจกแล้วมองพุ่งมองพุ่งไปครับพุ่งไปไกลๆเลยนะนะครับแล้ว จับพวงมาลัยหลวมๆเบาๆนะครับดูดีๆครับ จับพวงมาลัยเบาๆนะครับแล้วก็ ให้เรานะครับความรู้สึกเรานะครับ จับความรู้สึกเราให้เราอยู่กลางเลนนะครับมองไปมองไปตรงกลางเลน มองเลนที่เราอยู่นะอย่าไปมองเลนซ้ายเลนขวานะมองเลนที่เราอยู่นี่แหละครับอ่านะครับ เวลาเพื่อนๆขับรถนะครับตานะครับให้มองเลนที่เราไปนะนะครับเวลามองนะครับให้มองเลนที่เราที่เราอยู่ณปัจจุบันครับมองไปเลยครับนะครับ มองเลนที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับแล้วคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนนะครับค่อยๆค่อยๆเลี้ยวค่อยๆไปครับนะครับค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปครับจับความรู้สึกว่าให้เราอยู่กลางเลนครับ คุมพวงมาลัยครับ ดึงพวงมาลัยถ้ามันอยู่โค้งตามทางแล้วความรู้สึกว่ามันคงที่เราก็ค้างพวงมาลัยไว้ครับอ่าครับ เลนที่เราขับอยู่นะครับให้มองเลนตรงนี้เป็นสาระสำคัญเลยนะนะครับอย่าไปมองฝั่งตรงข้ามเลนที่เรา ขับอยู่เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเลนซ้ายเลนขวาเลนกลางถ้าเราขับอยู่เลนไหนมองเลนนั้นครับจับพวงมาลัยหลวมๆแล้วมองไปด้านหน้าครับ พี่ตั้มครับพี่ตั้มพูดบ่อยเหลือเกินว่ามองไปด้านหน้าเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับนะครับการที่เรามองไปด้านหน้านะครับเราจะเห็นนะครับเราจะเห็นด้านหน้าว่ามีรถกี่คันมีรถเลี้ยวมาไหมมีรถออกมาจากซอยไหมเราจะคาดการณ์ได้ครับเราจะเห็นนะครับเมื่อเราเห็นคาดการณ์มันก็เหมือนกับเราเห็นอนาคตนะครับถ้าเรารู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ทันนะครับอันนี้ก็คือว่าทำไมผมถึงย้ำเสมอว่าให้เพื่อนๆมองไปด้านหน้าไกลๆนะครับ เวลาเพื่อนๆมองไปด้านหน้านะครับเพื่อนๆจะรู้ได้ว่าด้านหน้ามีรถอะไรไหมมี รถจะเลี้ยวไหมรถจะยูเทิร์นไหมเรารู้หมดเลยครับถ้าเรารู้เราเห็นปุ๊บเราก็สามารถเตรียมตัวรับมือได้นะครับถ้าเราไม่มั่นใจเราเห็นสถานการณ์แล้วว่าเอ๊ะเขา ขับรถไม่ค่อยตรงเลนเขาขับเฉเข้ามาเราก็จะได้บีบแตรเตือนเขาถ้าเขาขับมาใกล้ๆปุ๊บเราก็แตะเบรกให้รถชะลอนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับเวลาเพื่อนๆขับรถเนี่ยนะครับมองไปไกลๆนะครับสมมติว่ารถนะครับเฉด้านข้างนะครับเวลาดึงครับดึงนิดเดียวครับหมุนคืนนิดเดียวนะครับใช้มือนะครับดันดันพวงมาลัยนิดนึงนะครับแล้วแล้วดึงครับแล้วดึงนิดเดียวครับอย่าหมุนกระชากอย่าตกใจนะครับเวลาเพื่อนๆคว้าของปุ๊บอ่ะพอพออ่ะขึ้นมาปุ๊บเอารถตกใจปุ๊บแล้วสะบัดอย่างนี้นะไม่ได้นะครับอันตรายครับนะครับดังนั้นเวลาเพื่อนๆนะครับเจอสถานการณ์ที่แบบว่าอ่า รถคล่อมเลนรถกินเลนปุ๊บค่อยๆค่อยๆดึงคืนครับตั้งสติแล้วค่อยๆดึงคืนครับหมุนนิดเดียวครับหมุนนิดเดียวอ่ามันอาจจะเลยนะครับเนี่ยสมมติว่าเรากินเลนใช่ไหมอุ้ยมันเลยไปปุ๊บเราดึงกลับดึงกลับนิดเดียวครับค่อยๆดึงค่อยๆดึงครับอ่าเดี๋ยวมันจะเฉเข้ามาเองเพราะว่ารถมันมีความเร็วนะถ้ารถมีความเร็วเนี่ยเราหมุนนิดเดียวรถมันก็มาแล้วนะครับอย่าดึงด้วยความเร็วหรือมันรถสะบัดนะครับฝากเพื่อนๆไว้นะนะครับทางแคบๆทางซ่อมอย่างนี้นะครับใช้หลักการเดียวกันเลยครับมองไปด้านหน้านะครับแล้วจับพวงมาลัยหลวมๆครับแล้วให้นะครับด้านข้างมันแหวกเราออกมาครับเราแหวกไปด้านข้างครับให้เราอยู่ตรงกลางนะครับให้ความรู้สึกเราจับนะครับเราจับว่าถนนเนี้ยนะครับให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับมองเลยครับนะครับอ่านะครับมองเลยนะครับอาจจะใช้นะครับโคนเสา A แล้วก็จุดจุดกึ่งกลางของ คอนโซลกลางนะครับในการวัดนะครับ ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่เรามีการซ่อมถนนนะครับเราใช้หลักการนี้ได้เลยนะครับอ่านะครับฝั่งซ้ายนะครับจุดกึ่งกลางนะครับ เทียบกับฟุตบาทฝั่งซ้ายนะครับโคนเสา A เทียบกับ barrier สีส้มด้านขวานะครับเทียบกันนะครับแล้วเราอยู่ตรงกลางครับ เราขับไปเรื่อยๆครับ เราขับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คุมรถให้อยู่ครับนะครับเวลาหมุนพวงมาลัยหมุนนิดเดียวครับนะครับอ่านะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเวลาขับรถนะครับสิ่งแรกที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับขับรถไม่ตรงเลนนั่นก็คือการมองถนนครับนะครับผมบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่าเวลาขับรถนะครับให้มองถนนให้มองเลนที่เราขับอยู่ มันแล้วเวลามองไม่ใช่ว่ามองใกล้ๆมองด้านหน้ามองเลยสันกระโปรงไปไม่ใช่นะครับมองไปไกลๆเลยนู่นเลยครับไกลๆนะครับวิธีการที่จะทำให้เรามองไกลๆได้นะครับให้เรานั่งอยู่ position ของคนขับนะครับแล้วดูนะครับด้านบนที่เป็นกระจก ด้านล่างที่เป็นกระจกแล้วให้เรามองไปตรงกลางกระจกอ่าตรงกลางนะจะมีข้างบนขอบขอบบนขอบล่างแล้วก็ตรงกลางครับให้เรามองไปตรงกลางครับพอเรามองตรงกลางปุ๊บเราจะมองไปได้ไกลๆมองไปไกลๆเลยนะครับมองไปไกลๆเลยนะครับประมาณ เจ็ดแปด ช่วงคันรถด้านหน้าเลยนะครับแต่ถ้ามันมีรถอยู่เราก็มองด้านหน้าก็ได้ครับแต่สามารถมองเลยไปได้นะอ่าก็มองเลยไปหน่อยนะครับการมองไกลจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับคุมรถได้อยู่นะครับเวลาเรามองไปเราก็จะรู้ว่าด้านหน้าเกิดอะไรขึ้นด้านหน้ามีการเลี้ยวไหมด้านหน้ามีรถออกมาจากซอยไหมด้านหน้ามีการยูเทิร์นไหมนะครับเราก็จะรู้เมื่อเรารู้นะครับเหมือนเรารู้อนาคตนะครับเราเห็นแล้วด้านหน้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะเตรียมตัวนะครับพร้อมรับมือได้ทันเวลานะเราจะยกเท้ามาที่เบรกเราจะชะลอรถเราจะเบรกเราจะเปลี่ยนเลนไปอยู่เลนนู้นนะครับก็แล้วแต่เพื่อนนะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับเพื่อนๆก็จะรู้นะครับเมื่อเพื่อนๆมองไปด้านหน้านะครับแล้ววิธีคุมรถล่ะให้อยู่ในเลนนะครับวิธีคุมรถให้อยู่ในเลนถ้าเพื่อนๆยังคุมรถไม่อยู่ในเลนนะครับ รถเชออกไปด้านข้างนะครับ เราก็สามารถดึงรถกลับมาได้นะครับ วิธีการดึงรถกลับมานะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้ส่วนนี้ครับ ส่วนนี้เห็นไหมส่วนนี้นะส่วนนี้นะอ่าเนี่ยนะครับ ส่วนนี้นะครับ ดันจับพวงมาลัยแล้วดันไปด้านหน้าครับ พอดันไปด้านหน้านะครับ เราจะมีความรู้สึกว่า เราจับพวงมาลัยได้ถนัดขึ้น แต่ดันไม่ใช่ดันแบบสุดแรงเกิดนะ ดันเบาๆครับ จับพวงมาลัยหลวมๆนิดนึงนะครับ แล้วเวลาแล้วเวลาเราดันนี่นะครับ เราดันพวงมาลัยเนี่ย แล้วเราค่อยๆหมุนไปในทิศทางที่เราต้องการจะไปนะครับอ่าแต่อย่าแต่เวลาหมุนเนี่ยอย่ากระชากนะ อย่าหมุนปุ๊บตกใจเริ่มดึงเงี้ย รถมันก็ไปครับ พอรถมันไปเพราะรถมีความเร็ว เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ รถมีความเร็ว ยิ่งมีความเร็วมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องหมุนพวงมาลัยให้ ช้าที่สุด ให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่ารถมีความเร็ว ถ้าเราหมุนเร็วปุ๊บ เราจะดึงกลับไม่ทัน พอพอเราพอเราดึงกลับไม่ทันปุ๊บนะครับ เราเราดึงกลับเนี่ยด้วยความเร็ว รถมันก็จะสะบัดแล้วก็เหวี่ยงนะครับ แล้วก็จะหมุนนะครับ อ่า นะครับ ฝากเพื่อนๆมือใหม่ไว้นะครับ ตั้งสมาธิดีๆครับ มองไปไกล ถ้าเพื่อนๆมองไกลๆแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่า อ่า ตรงนี้เรากินเลน เราก็ค่อยดึงกลับครับ เวลาดึงกลับก็ใช้มือนะครับ ดันพวงมาลัย มันจะช่วยให้เพื่อนๆคุมรถได้อยู่ คุมรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ดันพวงมาลัยแล้วดึง มองไปด้านหน้าไกลๆนะครับ มองไปด้านหน้านะครับ มองไปด้านหน้าเลนที่เราจะไป แล้วหางตาทุกอย่างนะครับ มันจะจับ มันจะรู้ได้เองว่าด้านข้างมีอะไรเกิดขึ้น พวงมาลัยเราหมุนไปจริงไหมนะครับ แต่โฟกัสหลักๆอยู่ด้านหน้านะครับ แต่รอบข้างนี้เราเห็นหมดเลยนะ เราเห็นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามุมมองของตาเราเนี่ย จริงๆ ถ้าเรานั่งอยู่เนี่ย เราเห็นหมดเลยจากฝั่งขวาไปฝั่งซ้าย ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วครับ หางตาเรามองเห็นอยู่แล้วครับ ด้านบนด้านล่างเรามองเห็น มันไม่เหมือนในมุมกล้องนะ มุมกล้องมันจะแค่แคบๆใช่ไหม แต่มุมสายตาที่เรามองเนี่ย ถ้าเรานั่งในรถเนี่ย เราหาง เรามองไปด้านหน้านะครับ เราเห็นด้านหน้าไกลๆใช่ไหม แต่หางตานะครับ รอบรอบข้างด้านบน สมมติว่าเราโฟกัสตรงกลางใช่ไหม เรามองไปไกลๆ รอบข้างเนี่ยครับ รอบข้างนี้เราก็ยังเห็นอยู่นะ ถึงมันจะไม่โฟกัส แต่เราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องตกใจ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ เพื่อนๆทำได้ครับนะครับ ผมมั่นใจเพื่อนๆทำได้ครับ แค่เรามองไปไกลๆแล้วก็เรารู้นะครับ เรามองไปเนี่ยนะครับ มือเราหมุนขวาหมุนซ้ายเนี่ยเรารู้เราเห็นครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้โฟกัสตรงจุดนี้เองนะครับ เราจะเห็นเป็นลางๆ เราจะเห็นเป็น ภาพมันไม่ชัด มันไม่ได้โฟกัส แต่เรารู้เราเห็นว่าพวงมาลัยเราหมุนไปเท่าไหร่นะครับ ด้านข้างนะครับ เราเห็นหมดเลยนะครับ เรานั่งอยู่เนี่ยเราเห็นหมดเลยนะครับ แล้วก็มองไปไกลๆครับ เอาแค่หางตาจับโฟกัสเบลอๆว่ามันผ่านแค่นั้นพอ ไม่ต้องไปนั่งจ้องนะแบบมันต้องมันต้องชิดฝั่งขวา มันต้องชิด ถ้าอย่างนั้นเราไม่ได้มองเห็นข้างหน้าแล้วนะครับ เราไม่ได้โฟกัสที่ข้างหน้า ถ้าเกิดข้างหน้าเขาจอดนะครับ ก็อยู่ฉุกเฉินปุ๊บเราชนท้ายก็ได้ทันที ดังนั้นอันตรายครับ โฟกัสด้านหน้าและหางตาเบลอๆ แต่ว่าให้เรารู้ว่าให้เราจับว่าอ่ามันประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพื่อนๆนะครับ ลองนำไปฝึกดูครับมือใหม่ ผมมั่นใจว่าถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ จะขับรถได้ตรงเลนมากขึ้นนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆนะครับดูมาถึงจุดนี้แล้วคิดว่าอืมพี่ตั้มเยี่ยมมากเลยครับ ผมชอบมากเลยคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะนะครับ ผมขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการคุมรถนะให้อยู่ในเลนนะครับโดยที่เพื่อนๆครับมือใหม่เป็นกันทุกคนครับอ่าไม่ต้องกลัวนะมือใหม่เป็นกันทุกคนขอให้เพื่อนๆนะครับตั้งใจฝึกดีๆครับลองตั้งสมาธินะครับแล้วทำตามคลิปนี้ดูครับนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะนะครับคลิปนะครับในคลิปเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับแค่ตั้งสติมีสมาธิมองไกลคุมรถให้อยู่ครับอ่าก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับงงตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนๆนะครับมีวีรกรรมนะครับพาคุณแม่ไปซิ่งที่ไหนมาขับรถไม่ตรงเลนอะไรยังไงคุณพ่อชอบบ่นอ่าก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะเข้าไปคุยไปทักทายไปตั้งคำถามสอบถามเรื่องปัญหาเรื่องขับรถนะนะครับเป็นมือใหม่ขับรถไม่ค่อยคล่องติดตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้อะไรยังไงก็เข้ามาพูดคุยกันได้ใน Facebook Group นะนะครับส่วนลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับอ่าไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆเคล็ดลับเด็ดๆนะนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ